คุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับก็จะมีการประกาศเรื่องของการปรับใช้อัตราค่าจ้างขั้นต่ำในอัตราใหม่เริ่มมีผลบังคับตั้งแต่ 1 เมษายน 2555 โดยจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ 40% ซึ่งจะทำให้มีอยู่ 7 จังหวัดครับซึ่งฐานเดิมของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนั้นค่อนข้างสูงอยู่แล้วราคาก็จะขยับขึ้นมาแตะที่ระดับ 300 บาทไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครภูเก็ตสมุทรปราการนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็สมุทรสาครนะครับช่วงนี้ครับพาไปดูการเตรียมความพร้อมสำหรับหน่วยงานของรัฐหน่อยนะครับซึ่งต้องมีการบังคับใช้เรื่องของประกาศฉบับนี้รวมทั้งดูสำหรับทางภาคเอกชนแล้วก็ทางฝั่งของลูกจ้างด้วยเหมือนกันพาไปพูดคุยกับทางปลัดกระทรวงแรงงานคุณหมอสมเกียรติฉายะศรีวงศ์นะครับท่านปลัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบุญนายครับ
ตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นครับมีความเป็นห่วงไหมว่าการบังคับใช้จะมีผลเนี่ยฮะ
อ๋อครับก็คิดว่า ทุกฝ่ายก็ได้มีการเตรียมตัวกันมาตามสมควรแล้วนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วผมคิดว่า
ครับ
ทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะ เข้ามา สู่ภาวะนี้นะครับในฝ่ายของตัวนายจ้างเองหลายฝ่ายก็ได้มีการ เตรียมความพร้อมในเรื่องของการทำงานนะฮะ
อืม
ก็ต้องเรียนว่าในฝ่ายนายจ้างเท่าที่ผมได้พูดคุยกันก็ ในเมื่อต้องมีการจ่ายค่าจ้างสูงขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนายจ้างเองก็ คงจำเป็นจะต้อง ทำให้การทำงานตรงนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ในส่วนของตัวลูกจ้าง ก็มีหลายคนก็ได้เข้ามารับการพัฒนาตัวเองนะฮะโดยเฉพาะทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานก็ได้เข้าไปพบกับทางผู้ประกอบการ เพื่อที่จะเข้าไปช่วยพัฒนา ลูกจ้างของ ผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะให้สามารถที่จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นตอนนี้เรามี หลักสูตรระยะที่ใช้เวลาไม่ยาวนักนะฮะเป็นหลักสูตรสั้นๆที่จะช่วยพัฒนาให้ลูกจ้างสามารถทำงานได้ดีขึ้นเราเรียกว่า ก้าวพฤติกรรมนะฮะ
ครับ
ในการทำงาน ที่อยากจะเน้นก็คือเรื่องของความรับผิดชอบในการทำงานนะครับผมคิดว่า
อืม
ในแง่ของการทำงานถ้าลูกจ้าง ได้มีความรับผิดชอบในการทำงานได้มากขึ้นเนี่ยนะครับงานแค่นี้ก็จะดีขึ้นทันตาเห็นนะครับ
ครับตอนนี้ทางกระทรวงมีความเป็นห่วงไหมครับว่าถ้าเกิดขึ้นค่าแรงมีผลในอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ยนะฮะจะมีการลดเรื่องของการจ้างงานลงหรือว่าลดในเรื่องของสวัสดิการลงนะครับ
เรื่องของสวัสดิการเราก็ลดไม่ได้นะฮะเรื่องของสวัสดิการนี้ ผมต้องเรียนทำความเข้าใจว่าในเรื่องของสวัสดิการก็คือสิ่งที่นายจ้างจัดให้แก่ ลูกจ้างนะฮะเพื่อที่จะเป็นการช่วยทำให้ลูกจ้างเนี่ยได้มีขวัญกำลังใจดีขึ้น ไอ้ตรงนี้เนี่ยอันไหนที่ถูกกำหนดไว้ไม่ว่าจะเขียนหรือไม่เขียนแต่ถ้าได้มีการปฏิบัติ เป็นการประจำไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติต่อนะครับจะมาปรับเปลี่ยนอะไรไว้ เพื่อมาชดเชยเรื่องของการจ่ายค่าจ้างเนี่ยของตอนนี้ก็ ต้องตกลงกันก่อนกับลูกจ้างนะฮะ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้สำหรับคำถามที่ทางนายจ้างสอบถามมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเกี่ยวข้องกับธุรกิจภาคของการบริการโดยเฉพาะโรงแรมเรื่องของ service charge ตกลงรวมไม่รวมกับค่าแรงขั้นต่ำครับ
เรื่องของ service charge ที่อยู่ในใบเสร็จรับเงินใช่ไหมฮะ
ครับ
คือถ้าเราให้เป็นการส่วนตัวนี่ก็คงต้อง ถือว่าเป็นเงินของลูกจ้างนะครับแต่ส่วนที่อยู่ในใบเสร็จเนี่ยนะฮะมันมีการปฏิบัติกันเยอะมันหลายรูปแบบ นะหลายรูปแบบแต่ละแห่งนี้อาจจะปฏิบัติไม่เหมือนกันเลย
อืม
ผม ให้เป็นตัวอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ
เชิญครับ
ว่าถ้ามีโรงงานหนึ่งเนี่ย ที่ได้มีการ จ่ายนำสมมติว่าได้ค่า service charge มาเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยได้มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยจ่ายให้ลูกจ้างเลย
อืม
นะฮะไม่เคยจ่ายเลยนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นรายนี้ก็ถือว่าไม่ได้ต้องมีอะไรกระทบ อีกรายหนึ่งเนี่ยเขา ได้มา100 บาท เขาเก็บไว้30 บาท นะได้70 บาทเนี่ยเอาไปให้ลูกจ้างเนี่ยแบ่งกันเอง
ครับ
ตรงส่วน70 บาทที่เคยให้ลูกจ้างไปแบ่งกันเนี่ยนะฮะพอมาคราวนี้เราบอกเราจะเปลี่ยนละ ขอ ลดลงมาจาก เคยให้10 บาทให้มาเป็น50-50นะฮะอย่างนี้ทำไม่ได้
อืม
อย่างนี้ต้องไปตกลงกับลูกจ้างก่อนว่าในส่วนที่เคยให้มาเนี่ยนะฮะ70 บาท 70% ตรงเนี้ย ถ้าจะปรับลดลงมาก็ต้องด้วยความพร้อมใจกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ คงพอเป็นตัวอย่างนะครับคงจะพอเข้าใจกันว่าคือในเรื่องของ service charge เนี่ยเนื่องจากมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นในการสิ่งใดที่เราเคยให้เขาไปเป็นเรื่องของ ลักษณะสวัสดิการถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องเข้ามาทำความเข้าใจกัน ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับแต่ว่าต้องยืนพื้นที่ว่าค่าแรงขั้นต่ำต้องขึ้นมาเป็น
แต่ในส่วนค่าจ้างก็ต้องปรับนะฮะในส่วนที่เป็นค่าจ้างอยู่ก็อย่างที่ตัวอย่างเมื่อกี้ที่ว่าเนี่ย30%
300 บาทใน7 จังหวัด
ที่เคยหักไว้ใช่ไหมฮะมาใช้จ่ายใช้บริหารอะไรเนี่ยหรือแม้กระทั่งเอาไปจ่ายค่าจ้างก็ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ
ฮะ
นายจ้างที่จะไป บริหารเอาเองในส่วน 30% ที่เคยหักไว้อาจจะไปซื้อผ้ากันเปื้อนซื้ออะไร ก็เป็นเรื่องซึ่งตอนหลังเนี่ยบอกว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะ ปัดจากตรง 30% ที่เคยได้ไปเนี่ยไปเป็นจ่ายค่าจ้างนี่เป็นเรื่องของนายจ้าง
ครับ
นะแต่ว่าส่วน 70% ที่เคยให้กับลูกจ้างไว้ ตรงนี้ถ้าจะปรับเปลี่ยนอะไรก็จะต้องมาตกลงกันเอง
ครับอีกหนึ่งกลุ่มครับท่านปลัดครับเรื่องของแรงงานต่างด้าวครอบคลุมไหมครับสำหรับค่าแรงขั้นต่ำที่ประกาศใช้วันที่1เมษายนเนี่ยครับ
คือค่าแรงของแรงงาน คือขณะนี้เราเป็น สมาชิกขององค์การแรงงาน ระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการคุ้มครอง
ฮะ
แรงงานเนี่ยครับเราก็ต้องยึดหลักตามสากลเคร่งครัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการ
อืม
แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเราก็จะต้อง ปฏิบัติตาม ทางบทบัญญัติตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องให้ความคุ้มครองเช่นเดียวกับแรงงานไทยนะครับ แต่ผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ ในแง่ทางปฏิบัติแล้วเนี่ย แรงงานต่างด้าวที่ ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ตรงนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้ ก็เข้าเมืองมาผิดกฎหมายอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
การที่เราจะเข้าไปคุ้มครองดูแลก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก นะฮะ
ครับ
แล้วถ้าหากเกิดกรณีของที่รับทราบมา ในเรื่องของการ จ่ายค่าจ้างเราก็จะช่วยเหลือให้แต่ว่าก็จะต้องปฏิบัติตาม เรื่องของ กฎหมายเข้าเมืองนะฮะ จะต้องปฏิบัติตามเรื่องของการอนุญาตให้ทำงานในประเทศซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลกระทบทั้งตัวลูกจ้างและก็นายจ้างเองนะครับโดยลูกจ้างเราก็จะต้องผลักดัน
ครับ
กลับออกไป แต่ก็ดูแลเรื่องค่าจ้างให้นะครับส่วนของนายจ้างเองก็จะมีความผิดในแง่ของการใช้ แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายก็คงจะต้อง
อืม
ดำเนินการควบคู่กัน ด้วยกฎหมายทุกๆฉบับนะครับ
ครับอันนี้แหละครับที่
ส่วนลูกจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเราก็อย่างพวกที่พิสูจน์สัญชาติแล้ว ขึ้นทะเบียน ขอได้รับอนุญาตให้ทำงานชั่วคราวในประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
หรือมาเข้าประเทศอย่างถูกต้องตาม MOU หรือมีพาสปอร์ตอะไรเข้ามาไอ้ตรงนี้เราก็ จะดูแล ตามกฎหมายด้วยครับ
ก็ต้องให้ได้ค่าจ้างขั้นต่ำตามเกณฑ์ที่มีการกำหนดด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยทำให้หลายคนเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับบรรดาผู้ประกอบการอาจจะหนีจากค่าแรง300ไปจ้างแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายแทน
ครับ
นะฮะตอนนี้ทางกระทรวงมีการวางแผนสำหรับการประเมินผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการปรับขึ้นค่าแรงในอาทิตย์หน้าไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ครับคือตอนนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะท่านประเดิมชัยสะสมทรัพย์เนี่ยท่าน ได้สั่งการให้เราตั้งศูนย์ที่จะมารับ ข้อร้องเรียนหรือศึกษาผลกระทบตรงนี้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าใครที่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับก็ขอเชิญเลยนะฮะจะ มาพบด้วยตัวเองจะโทรศัพท์มา หรืออะไรก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยพวกเราก็จะมาช่วยกันดูโดยเฉพาะ SME นะครับที่มีผลกระทบจากเรื่องของการปรับค่าจ้างคราวนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ ท่านก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ
ครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณท่านปลัดมากนะครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ก็เตรียมความพร้อมกันให้ดีนะครับสำหรับนายจ้างทุกๆคนกับการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำนะครับที่จะมีผลบังคับใช้ 1 เมษายนที่จะถึงนี้หลายคนก็แน่นอนครับเตรียมการทั้งเรื่องของความพยายามในการเพิ่มประสิทธิภาพแรงงานเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิตอย่างการนำเข้าเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงานก็มีเหมือนกัน จากเรื่องของค่าแรงครับพามาดูเรื่องของการควบรวมกิจการกันบ้างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีการจัดงานเสวนานะครับ M&A Merger and Acquisition ครับในหัวข้อที่ว่าการควบรวมกิจการวาระแห่งชาติซึ่งทางรองนายกด้านเศรษฐกิจคุณกิติรัตน์ ณ ระนองบอกนะครับว่าทางรัฐบาลมีแนวทางในการสนับสนุนการควบรวมกิจการเพื่อให้ธุรกิจบ้านเรานั้นสามารถแข่งขันและก็เติบโตได้ โดยรัฐบาลได้เห็นชอบร่างพรบการส่งเสริมการควบรวมกิจการไปในวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งกฎหมายฉบับนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของกฤษฎีกาอยู่ และขณะเดียวกันทางกลต.แล้วก็ทางตลาดหลักทรัพย์จะมีการระดมความคิดเห็นข้อเสนอแนะเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้ด้วยเพราะฉะนั้นบรรดาผู้ประกอบการคนไหนที่อยู่ในภาคเอกชนนะครับอยากจะให้เกิดความรอบคอบในการบังคับใช้ก็สามารถแสดงความคิดความเห็นผ่านทางตลาดหลักทรัพย์แล้วก็กลต.ก็ได้ครับ ซึ่งทางคุณกิติรัตน์คิดว่าภายใน 2-3 เดือนข้างหน้านี้คงจะมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับพรบฉบับนี้ฮะ เรื่องของรถนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับสมาคมรถ2แถวเนี่ยก็มีการไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับซึ่งตกลงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงเกิดขึ้นนะครับทางประธานชมรมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางหมวดที่4นะครับคุณฉัตรชัยนะครับเขาก็บอกว่าหลังจากมีการยื่นหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้จะไปติดตามผลการประชุมอีกครั้งหนึ่งของคณะกรรมการขนส่งทางบกกลางในวันที่ 25 เมษายนดูซิว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรให้ปรับขึ้นค่าโดยสารหรือไม่ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีการปรับขึ้นค่าโดยสารจริงๆก็อาจจะชะลอเที่ยววิ่งลงไปก่อนและอาจจะเน้นเฉพาะในช่วงที่มีพี่น้องประชาชนสัญจรมากๆหรือว่าเป็นช่วงไพรม์ไทม์นะครับและขณะเดียวกันอาจจะมีการยื่นเรื่องให้กับศาลปกครองด้วยถ้าเกิด 25 เมษายนนี้ไม่มีการอนุมัติให้ปรับขึ้นค่าโดยสาร ปิดท้ายครับพาไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นกันหน่อยวันนี้แกว่งตัวนะครับบวกสลับกับลบตอนเปิดเนี่ยยังเปิดตลาดในแดนบวกได้แต่ปรากฏว่าตอนปิดกลับพลิกลงมาอยู่ในแดนลบครับมีแรงขายนำมาโดยหุ้นกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น SCB หรือว่ากสิกรไทยปิดตลาดครึ่งเช้าดัชนีเลยร่วงลงมา 0.90 จุดอยู่ที่ 1,193.54 จุดมูลค่าการซื้อขาย 1,185.05 ล้านบาทนะครับนักวิเคราะห์ให้กรอบการเคลื่อนไหวเอาไว้อยู่ที่ 1,190 ถึง 1,200 จุด ส่วนปัจจัยที่ต้องจับตาดูให้ดีก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐแล้วก็ประเทศจีนครับ ค่าเงินบาทช่วงเช้าวันนี้เปิดตลาดมา 30 บาท 70 สตางค์ถึง 74 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์นะครับ 30 บาท 75 สตางค์ถึง 79 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐส่วนราคาทองคำครับก็ปรับตัวหลายครั้งแต่ว่าเอาสุดท้ายแล้วบวกขึ้นมา 50 บาทเมื่อเทียบกับราคาปิดเมื่อวันเสาร์ราคาทองคำแท่งรับซื้อ 24,150 ขายออก 24,250 ส่วนทองรูปพรรณครับขายออก 24,650 บาทครับ พักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเกาะติดสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ